พี่แก้ม
โอ้ยเป็นเพลงที่ไพเราะมากค่ะ
มุมไหนนะพี่แก้มของพี่แก้มมุมไหน
แหมโดม ไม่ขนาดนั้น เอาล่ะ
อ่ะ
เราก็ ยืนกัน3คนนะคะเราก็น่าจะมีเพลงสนุกๆกันบ้างวันนี้ต้องบอกเลยว่าเราก็ตั้งใจที่นำเพลงต่างๆ
ครับ
มามอบให้กับชาวเชียงรายทุกคนนะคะ ไม่รู้ว่า
ครับผม
ชอบมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าเต็มที่มากๆจริงๆสำหรับวันนี้นะคะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะหลังจากจบรายการ The Star 12นะครับต้องห้ามลืมติดตามรายการ4โพธิ์ดำด้วย
ครับ
ถูกค่ะ
ถูกต้อง
จะกลับมาแน่นอนครับผมตอนนี้ก็กลับมาถ่ายทำแล้ว
ใช่ดีมาก
แล้วก็กลับมาบอกเลยว่าแบบเจ๋งนะ
ใช่
ใช่
เจ๋งนะ
back to basic
อ่า
แปลว่าอะไรครับตรง
กลับมาเป็นแบบดั้งเดิมสีโพธิ์ดำดั้งเดิมจะกลับมาแต่เพิ่มความ
อ่า
fun and fin
ครับผม
ถูกต้อง
เอ
คือดูแล้วทั้งสนุกด้วยแล้วก็ทั้งฟินด้วยเพราะฉะนั้นก็ติดตามชมแล้วกันว่าจะมาในรูปแบบไหนบ้างแต่ว่าสนุกแน่นอนรับประกันได้ครับผม
อ อืม ค่ะ ใช่ค่ะเอา
แต่ว่าตอนนี้ฮะ พร้อมจะสนุกกับพวกเราหรือยัง โอ้โห เสียงอ่อย
<laughs>
อีกทีดีกว่ามาขอทีมา
ขออีกทีไหมขออีกที เพื่อความมั่นใจ
พร้อมจะสนุกกับพวกเรากันหรือยังครับผม โอเค
โอเคโอเคโอเค
โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะ music มาเลย
เฮ้ เจ๊เจ๊
ช่วยกันร้องนะ
เจ๊ จากเป็นคนที่ไม่ใช่ชา คืนผ่านวันและเวลาไม่ต้องการจะเวียนหัวหาเรื่องใส่ตัว โว้โว้ เจอมานานเธอเคยรักใคร เธอมาจากไปฉันแค่ดู อยู่ตัวคนเดียวเหงาแป๊บเดียวก็หลับไป โว้โว้ เมื่อคนที่แข็งแรง ว่าที่ใกล้เธอดู กะลองคบกะเซ็งใจเธอกันก็รักแบบไม่รู้ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเธอจะไม่ถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหม ใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so ฉันก็ตาย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออกไป ขึ้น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 มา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 เฮ้เฮ้ ที่เธอสิ่งที่ฉันกลัว
โยกได้นะฝั่งนี้
ใจที่ต้องรู้ ที่สุดสองก็ดูสวยยกมาเมฆหมอกมัว โอ้ ดีมาก เมื่อคนที่แข็งแรงฟ้าเลยแกล้งให้เธอดู อยากลองคบแป๊บเดียวใจเจ้ากรรมก็รักแบบไม่รู้ I'm loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเธอจะไม่ถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so ฉันก็ตาย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออกไป
Yeah.
Oh yeah, too much so much very much จู่ๆฟ้าฝนเป็นใจเปิดไฟช่องไหนก็เริ่มดูชัด แรกๆก็ดูงั้นพอดูอีกวันน่ารักใช่ไหม ลักซี่นางเอกเขาหลับวันผู้กำกับหลบพ้นสังกัดแอคชั่นที่ย้ายไปอยู่บางรักออกจากบ้านเดิมที่อยู่บางจากอยู่บนทางชีวิตถ้าไม่สุขุมวิทก็จะไปอยู่วัดผิดหวังอย่างกับพระลองโซลองลองลองน้อยเธอใช่ไหม เข็ดแล้วรักสีชมพูไม่ฟังคำกูเพราะ love you too much I'm loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเธอจะไม่ถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so ฉันก็ตาย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออกมา
ขอเสียงเป็นกำลังใจหน่อยได้ไหมจ๊ะ อ่ะยังอยู่ยังอยู่
และร้องพร้อมกันว่า
Whoa, whoa, I hate to lie ก็แค่มีน้ำตาไม่ถึงตาย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับผม
อ่ะ อีกเพลงหนึ่งบอกเลยว่า